เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วครับ
ครับ
ครับ
เอาเกาะรัตนโกสินทร์ให้จบก่อนดีไหม
รัตนโกสินทร์ต่ออา
ครับ
ครับ
เอาเลยฮะ จะบอกอะไรฮะพรุ่งนี้ทำอะไรครับ
พรุ่งนี้จะมีการหารืออะไรกันบ้าง
ครับ ก็พรุ่งนี้นะครับเรานัดหมายกัน ยี่สิบ ชุมชน แล้วก็ชุมชนในเขตใกล้เคียงนะครับก็เรานัดวันที่นะครับเวลา สี่โมงเย็น
ครับ
อืม
นะครับบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้านโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับตรงโค้งแอ่งตรงนั้นจะมีร้านแมคโดนัลล์
ครับ อืม ครับ
อืม
หน้าร้านนะครับเรานัดกันตั้งแต่สามโมง
จะทำอะไรครับ
แล้วเราก็ดีเดย์สี่โมงเย็นก็จะประกาศเจตนารมณ์ของชาวเกาะรัตนโกสินทร์นะครับว่าเราไม่เห็นด้วยกับการแข่งขัน
ทำอะไร
เอฟ วัน นะครับแล้วเราก็จะมีป้ายให้แต่ละชุมชนไปติดในชุมชน
อืม
อืม
นะครับว่าไม่เอาด้วยและไม่เห็นด้วยกับการแข่งขัน
ครับ
เอฟ วัน แล้วก็จะรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม
แต่ไม่กระทบกระเทือนแต่รถติดนะครับเราจะใช้พื้นที่อย่างสุภาพชน
ครับ จะมากันเยอะไหมครับ?
ก็มากันประมาณ สามถึงสี่ร้อยคนนะครับเพราะว่า
สามสี่ร้อยกว่าคนครับ
อืมฮะ
ผู้สูงอายุเยอะนะครับในเขตเกาะรัตนโกสินทร์ไม่ใช่วัยรุ่นจะมา
อยู่มาสองร้อยปีแล้วนี่
ครับ
อยู่มา สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีแล้วครับของ
อืมก็ต้องสูงอายุแหละ
อืม
รัตนโกสินทร์ครับ
เอ๊ะอย่างงี้ เมื่อ เมื่อสักครู่บอกว่าเป็นผู้สูงอายุ เอ๊ะ แล้วอย่างงี้พวกวัยรุ่นในชุมชนกันเคยสอบถามเขาไหมว่า เขามีความคิดเห็นกันทำนองเดียวกับพวกเราหรือเปล่าครับ?
ก็สอบถามครับก็มีการลงชื่อเข้าชื่อกันอย่างในบ้าน
ครับ ครับ
อืม
เนี่ยเด็กก็มี
อ๋อ เด็กนักเรียน
อ่าเด็กฮะ
อืม
ครับวัยรุ่นที่เนี่ยเราก็เอ่อเขาก็อยากให้รอบบ้านเขาเนี่ยเงียบๆไม่อยากให้อึกกระทึกคึกโครมนะครับเพราะว่าเราอยู่ทั้งเด็กแล้วก็วัยรุ่นแล้วก็
อืม
นี่เป็น
ผู้ใหญ่นี่ในชาวชุมชนครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็น ชาวชุมชนใช่ไหม
ครับอันนี้ป้อมมหาการครับอยู่ใน
นี่บ้านอะไรครับเนี่ยโอ้
หลังป้อมมหา
ป้อมหลังป้อมมหาการนะครับ
ไอ้ตรงเกาะเกาะนั่นใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับใช่
เออที่นี่ยังรักษาประเพณีเดิมๆอยู่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะประเพณีต่างๆก็ยังอนุรักษ์เอาไว้
ครับ ก็พรุ่งนี้นัดหมายนะครับสำหรับคนไม่เห็นด้วยกับ เอฟ วัน ถ้าจะมาให้กำลังใจพวกเราก็เชิญนะครับสี่โมงเย็น
ครับ
นะครับบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์ฝั่งโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับ
อืม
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 เรารวมตัวกันตรงนั้นก่อนมันจะล่มหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็มีห้องน้ำให้พี่น้องถ้าเกิดมาก็
อืม
รบกวนเข้าไปใช้ในร้านอาหารเขาได้นะครับก็
อ๋อครับ
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วเรานัดหมายกันเอาป้ายมายืน
อืม
รอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแสดงออกให้คนผ่านไปผ่านมา
ครับ อืมฮะ
อืม
นะครับได้รับรู้ว่ายังมีคนในพื้นที่นี้อยู่นะ
อืม
ไม่ใช่เป็นเมืองพิพิธภัณฑ์อย่างเดียว
ครับ
มีแต่อาคารแต่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีอาคารหลังอาคารมันมีชาวบ้านมีชุมชนอยู่
ครับ
นะครับท่านอย่าคิดเองว่าเป็นเป็นเมืองพิพิธภัณฑ์นะครับในพิพิธภัณฑ์นั้นก็ยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะครับหลังตึกราชดำเนินทั้งหมดเนี่ยมีตั้งแต่ชุมชนป้อมมหาการชุมชนบวรรังสีนะครับชุมชนมัสยิด บ้านตึกดินนะครับ
อืม
หลังจากนั้นไปก็จะมีชุมชนเขียนนิวาส
ครับ
ชุมชนหลังวัดราชนัดดาชุมชนวัดเทพธิดาเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ครับ อืม
ท่านจะเห็นว่าริมถนนมันมีแต่ความเงียบเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์
อืม
แต่ด้านหลังมันมีชีวิตนะครับ มีชีวิตอยู่
อืม
ครับ
ครับ
ทั้งหมดเลยครับ
อืมดู
แต่ถนนนี่มันเป็นชองอาริเซ่ประเทศไทยนะ
ครับ
จะจะเกิดอะไรขึ้นใน
ในอนาคตครับในการรวมตัวของชาวชุมชนในเขตพระนครเนี่ย
ในอนาคต ครับ
ก็ถึงเรื่องการพัฒนาเมืองในอนาคตนะครับว่าจะพัฒนาแบบไหนพัฒนาพัฒนาแบบมีส่วนร่วมกับประชาชน
ครับ
หรือพัฒนามีส่วนร่วมกับนายทุน
อืม ครับ
ต้องเลือกเอาละคราวนี้
อืม
ว่าจะร่วมกับชุมชนหรือจะร่วมกับนายทุน
อ๋อเหรอ
อืม
ครับ
อืมจะกระเทือนกับชีวิตวิถีไทยในชุมชนนี่ไหม
ก็กระเทือนเลยครับว่าเราค้าขายเราเป็นสังคมอยู่อาศัยและค้าขาย
คิดว่า ครับ
ค้าขายแบบรากหญ้านะครับ
อืม
ถามว่าถ้านักลงทุนมาเนี่ยรากหญ้าเราจะได้เข้าไปในสถานที่เขาไหม
อืม
ชาวชุมชนเนี่ยค้าขายแบบประกอบหาเช้ากินค่ำเนี่ย
ครับ
จะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์มากน้อยขนาดไหน
อืม ฮะ
ครับ
อืม
ต้องมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ
ครับ คชาชีวะนี่อยู่รัตนโกสินทร์กี่รุ่นแล้วเนี่ย
เขาอยู่มาหลายรุ่นนะครับ
ตั้งแต่เริ่มไหม เท่าเท่าที่รู้จัก
ก็ลุงผมก็ท่านพลศรีที่ทำจัดรายการวิทยุอะครับ
อืม
แล้วก็ทำ
<chuckles> ครับ
อาหาร
นิตยสารอาหาร
อืม
ครับผมนี่ก็รุ่นที่สี่ละ
รุ่นที่สี่
ครับก็ทำธุรกิจอาหารอยู่ในชุมชนแพร่งภูธร
อืมครับ
ครับร้านเกาเหลาสมองหมูซึ่งยุคหนึ่งฮะ
อืม
ผู้นำประเทศเขาบอกว่าไปรัสเซียกินแล้วแก้โรคอัลไซเมอร์โอ้โหร้านผมขายแทบพังเลยครับ
ขายดีเลย เหรอ
ครับ
อืม
เพราะเนี่ยมันอยู่ที่การประชาสัมพันธ์
ครับ
ครับ
อืม
ก็หลายชั่วคนก็อยู่มานานนะครับนามสกุลพระราชทาน
อืม
ครับ
ของแม่ผมก็สุรนันท์ก็อยู่มานานละ
อืม
คืออยู่แพร่งภูธรเนี่ยมาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่หกแล้วบ้านผมอยู่กันมานาน
ครับ อืม
มาทำธุรกิจเกี่ยวกับ
อาหาร
สมัยก่อนก็ทำจักรยานรถเช่าสนามหลวง
ครับ
ครับ
ถ้าเด็กรุ่นใหม่ก็คงจะไม่เคยเห็นถ้าเกิดก่อนสองหนึ่งก็มีโอกาสถ้าเกิดหนึ่งสองหนึ่งสามเนี่ยได้ใช้บริการแน่
อืม <laughs>
อืม
คุณโอ๊ตงง
<laughs> เด็กกรุง
คุณโอ๊ตงง
เด็กกรุงเทพขี่จักรยานเป็นก็เพราะสนามหลวงเนี่ยนะครับ
สนามหลวง
ครับครับ
มันเป็นการ
เสาร์อาทิตย์
ตอนนั้นเด็กต่างจังหวัดต้องขี่ตาม
มันเป็น มันเสาร์อาทิตย์มีตลาดนัด
ถนนหนทาง ครับ
อืม
หลังจากย้ายไปปีสองหนึ่งก็ไปเปิดจตุจักรนั่นแหละครับ
อืม ครับ
อืม
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ชุมชนก็ยังรวมตัวกัน
ครับ
เหนียวแน่นอยู่นะ
เหนียวแน่นครับ
ครับฮะ
เพราะอย่างป้อมมหากาฬเนี่ยเขาก็อยู่มาได้
ครับ
ถูกไล่รื้อมาตั้งเกือบยี่สิบปีแล้วเขาก็ยังอยู่เป็นชาวชุมชน
อืม อยากฟังเสียงเขาเหมือนกันนะเนี่ยเขาพูดอะไรเนี่ย
แต่ดูแล้วในชุมชนแบบนี้นี่มันก็
ครับ
มันคือมันมีเสน่ห์ในตัวของมัน
ใช่ครับ
นะ
มันมีเสน่ห์ในตัวของมัน
ฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยดีไหม
อา ครับ
ครับ
เมื่อมีกระแสคัดค้านจากชุมชนโดยรอบและนักวิชาการมากมาย ทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อืม
อืม
อันนี้
ครับ
ก็เป็นในชาว เป็นเสียงจากชาวบ้านในชาวชุมชนแหละที่ไม่เห็นด้วย ตอนนี้คือในชุมชนเป็นยังไงก็เป็นกัน คือไม่เห็นด้วย คือไม่
นะ
ครับ
ต้องการแม้ว่าจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ
อืม
จะส่งเสริมกันยังไงก็ตาม
คือจริงๆมูลค่ามันสูงครับแต่ถามว่าพวกเราได้ไปแตะตรงนั้นหรือเปล่า
ครับ ไม่ ไม่ได้ได้อา
มันไม่ถึง
คือเป็นกลุ่มนายทุน กลุ่มคนที่มาจัด
ใช่ ครับ
เป็นเจ้าของนายทุนที่มาจัดคือจะได้ป
กลุ่มนี้จะถูกรื้ออยู่แล้วนี่ป้อมพระการเนี่ยใช่ไหมเคยมีข่าวว่าจะถูกรื้อตั้งหลายครั้งละ
ใช่ครับ ว่า ตั้งแต่หลายผู้ว่าแล้วครับ
ครับจะถูกรื้อหลายผู้ว่าเหมือนกัน เท่าที่ทราบมานะ
ครับ แต่เขาก็รวมตัวกันเหนียวแน่นนะ
ใช่ไหมแต่เป็นแต่เป็นชุมชนโบราณที่ยังรักษาทุกอย่างเอาไว้บ้านก็ยังแบบเหมือนเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ เขายังมีอาชีพเดิม ยังมีวิถีชีวิต
ครับ
ยังมีตระกูลเก่า
อืม ครับ อืม แต่อยากฟังเสียงชาวบ้านนะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะ ชาวบ้านเสียงอืม
ครับ
เนี่ยเรา
ก็เป็น
เอาว่า
จะมีใบอย่างเงี้ยครับ ไปให้ทุกชุมชน
อ๋อชุมชนเซ็น
ชุมชนแต่ละชุมชนอุ๊ย
ครับ
อืมได้ห้าหมื่นยังฮะ
แต่ว่าอันนี้คือเป็น
อ่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ในใน ในชุมชน ในชุมชนก็มีการคัดค้านในโลกของอินเทอร์เน็ตในโลกของสังคมออนไลน์
เหรอ อ๋อ ครับ
ลุงแจ่มเขาก็มี
โอเค
เมื่อมีกระแสคัดค้านจากชุมชนโดยรอบและนักวิชาการมากมาย
แฟนเพจที่เขามาร่วมกันลงชื่อเหมือนกันนะเขาก็มาร่วมกันต่อต้าน ลง
เหรอ
ทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากลับมาทบทวน
กันในเฟซบุ๊กเป็น เพจต่อต้าน
เยอะครับ
สถานที่
ไม่เอา เอฟ วันตอนนี้ก็มีสมาชิกเข้าไปกดไลค์
อ้าวเหรอ
ที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยผมได้จากใน
กัน ครับ อ๋อ
โซเชียล
สังคมโซเชียล
ในสังคมออนไลน์นี่คือ
โซเชียล
ใช่
เอาเข้ามา
ออนไลน์ครับ
แลกแบ่ง ๆ กันแบ่งปันกัน
ครับ
ครับ
เอาที่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าน่าที่จะพูดถึงหน่อยวันนี้
ครับ
คิดว่าเป็นเรื่องร้องเรียนนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวใหญ่ในอีกไม่กี่วันนี้แหละแม้แต่ทั้งวันนี้ก็เถอะ
ครับ ครับ
นะครับมีผู้ร้องเรียนมานะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะที่เกาะสมุยเลย คุณโอ๊ตเขาบอกว่าเจอน้ำมันเลยฮะน้ำมันดิบเต็มชายหาดสีดำข้นเหนียว
ครับ อ๋อ เลย ยาวเป็นกิโล
ริมชายหาดเต็มไปหมดเลยตอนนี้
อืม ลอยติดเต็มกันไปหมดเลย ตอนนี้ก็แล้วก็เรือประมงในพื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็พบว่ามีคราบน้ำมันลอยมาตามเรือเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ที่ไหนฮะ ที่บริเวณไหนนะ
ตรงที่เขาไปสอบถามชาวบ้านในบริเวณนี้เนี่ย
อ่า
เขาบอกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น
อืม
น้ำมันที่มันปล่อยทิ้งมาจากเรือข้ามฟาก หรือว่าเรือประมงในพื้นที่ แต่ว่าเนื่องจากปริมาณคราบน้ำมันที่พบเนี่ยมันมาก
ครับ
แล้วก็คลุมพื้นที่ไปเกินกว่า หนึ่ง กิโลเมตรตามแนวชายฝั่ง
ฮะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เลยไม่ปักใจเชื่อในข้อสันนิษฐานว่าที่บอกไปเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เลยมีข้อมูลด้วยนะครับ
ครับ
มีข้อมูลจากชาวเรือที่เรื่องของการขุดเจาะในทะเลอ่าวไทย เนื้อความในเอกสารนั้นก็กล่าวถึงการขุดย้ายแท่นเจาะจากบริเวณของชายหาดสทิงพระมายังพื้นที่ขุดเจาะซึ่งอยู่ในพื้นที่กับใกล้เคียงกับอำเภอเกาะสมุยเนี่ยแหละนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ปกติก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ำมันจากเรือประมงแต่คิดว่ามันมีข้อมูลอีกข้อหนึ่งใช่ไหมฮะที่บอกว่ามีการขุดเจาะอยู่น้ำมันเนี่ยอยู่ในทะเลท
ครับ โอ้โฮ ครับ ครับ
ีนี้แท่นเจาะจากสทิงพระสทิงพระนี่อยู่สงขลา
ครับ
ใช่ไหมจะย้ายมาที่สุราษฎร์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำมันที่ดังกล่าวนั้นอาจจะมาจาก
อืม
ที่พื้นที่ขุดเจาะนี่แหละนะใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย เหนียวข้นแทบจะนะฮะ
ครับ อืมปลาจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โฮ
อืม
ติดชายหาดเต็มหมดเลย เขาบอกว่าตอนนี้
ครับ
อ่า คนที่เขาคัด เอ่อ สมาคมเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
เขาก็ลงไปดูและเตรียมที่จะเก็บตัวอย่าง
ครับ
ทรายที่ปนเปื้อนคราบน้ำมันจากตรงพื้นที่นี้เพื่อที่จะไปตรวจวิเคราะห์
ครับ ครับ
จริง ๆ แล้วเรานัดพูดคุยกันแต่ว่าตอนนี้เขาติดสายอยู่ลุง
ครับก็
เดี๋ยวโอกาสต่อไป
ครับ
ฮะ ครับ
ก็อาจจะเข้าในรายการข่าวเราก็ได้นะฮะคุณธนงศักดิ์สมวงศ์เครือข่ายปกป้อง
ครับ แล้วตอนนี้อ่า
เกาะแห่งชีวิตสมุยพะงันและก็หมู่เกาะอ่างทอง
ครับ เห็นบอกว่าอืมเห็นบอกว่าตอนนี้เอาทรายไปตรวจแล้วแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยจะทราบผลตรวจวิเคราะห์ว่าเป็นมันจะมีที่มา
ครับ อืม ครับ
นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาจะวิเคราะห์กันนะฮะ
อืม ครับ อืม
เรื่องนี้เราก็จะเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องครับเสียดายครับเวลาหมดแล้วครับลุงครับ
ครับ
อ่าครับ
หมดแล้วไงลาเลยครับ
หมดแล้วก็ต้องไปแล้วครับเอาละครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อืม